สวัสดีค่ะเพื่อนๆยายนิดพาเพื่อนๆลงมาเก็บถั่วนะคะ ยายนิดทำงานทั้งอาทิตย์ไม่ได้ลงมาดูนะคะ เป็นอาทิตย์นะคะ ความจริงลงมาดูเฉยๆนะคะ แต่ว่าเขา โตมากนะคะเพื่อนๆเลยต้องเก็บนะคะ ความจริงก็ค่ำแล้ว ตอนนี้6 โมงแล้วแสงก็ไม่ค่อยมีนะคะ ยายนิดก็เด็ดใบเขาทิ้งนะคะเพื่อนๆถึงได้เห็นเยอะๆอย่างนี้ที่เห็นเยอะๆอย่างนี้คือ ยายนิดเด็ดใบเขาทิ้งนะคะเพื่อนๆเด็ดใบนะคะ ใบเขากองๆนะคะ เพราะว่าใบเขาบังไว้มองไม่เห็นนะคะเพื่อนยายนิดก็เลยเด็ดใบทิ้งหมดนะคะ ยายนิดก็จะเก็บนะคะเพื่อนจะเก็บนะคะเพื่อน งามมาก อันนี้เป็นถั่วผสมนะคะ ความจริงเป็นถั่วสีม่วงกับสีเขียว เราปลูกไว้ในแปลงเดียวกันนะคะ ทีนี้แมลงเขาก็จะผสมเกสรดอกไม้เนาะ ดอกถั่ว จากสีม่วงกับสีเขียวผสมกัน มันก็เลยกลายเป็นสีลายๆอย่างนี้นะคะ มาดูอีกตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ความจริงเป็นสีเขียว แต่ว่ามีม่วงผสมนะคะเพื่อน เสียดายว่าแสงไม่ค่อยมีแล้วนะคะ แสงไม่ค่อยมีแล้ว6 โมงแล้ว ตอนนี้เข้าหน้า Herbst หน้า หนาวแล้วนะคะเพื่อนๆมันหนาวแล้วแสงเขาก็จะ ไม่ค่อยมีแล้วนะคะ แสงอาทิตย์ เด็ดใบทิ้งนะคะ ถึงได้มองเห็นนะคะเพื่อนๆถั่วนะคะ อันนี้ปลูกเป็นครั้งที่5นะคะยายนิดปลูกอยู่5ครั้งนะคะ ถั่วถึงจะได้เท่านี้นะคะ ครั้งแรกครั้งหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งสี่นะคะ เขาไม่โตนะคะ เพราะว่าสภาพดินฟ้าอากาศไม่เป็นใจนะคะ มันร้อนมันหนาวลมพัดแรงนะคะ เขาก็ไม่รอดนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือครั้งที่5นะคะ หมดค่าเมล็ดพันธุ์นี้ไปเยอะมากเลยนะคะสำหรับถั่วนะคะ ยายนิดไม่ยอมแพ้นะคะ เพื่อนไม่ยอมแพ้ก็เลย ในที่สุดก็ประสบความสำเร็จนะคะ ความจริงก็คิดว่าเขาคงจะไม่โตนะคะ เพราะว่าอากาศกลางคืนนะคะ ตอนนี้ก็คือหนาวมากแล้วนะคะ3 องศา4 องศานะคะ อันนี้เห็นไหมคะ จะเป็นสีออกลายๆเนาะ เดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งทางโน้นนะคะ ฝั่งทางโน้นนะคะ จะให้ดูมาเรื่อยๆก่อน อันนี้ก็ไม่รู้จะโตทันไหม เนี่ย ยังเล็กๆอยู่เลยนะคะ ดูสภาพเขา อากาศหนาวแล้วนะคะเพื่อนๆหนาวมากๆเลย ดูเขาก็จะขึ้นไปที่ต้นแอปเปิลนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวค่อยไปดูอีกตรงฝั่งตรงข้ามนะคะ มาดูอีกฝั่งหนึ่งค่ะเพื่อนๆ ดูข้างล่างนั่ง อันนี้นั่งถ่ายนะคะเพื่อนเพราะว่า เขาอยู่ใต้พุ่มไม้นะคะ ใต้พุ่มไม้นะคะ ถั่วทั้งนั้นนะคะ อันนี้คือถั่วทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อน อันนี้ก็คือถั่วนะคะ อันนี้ก็ถั่วเช่นกันนะคะ เขาก็จะยาวอยู่นะ ว่าไม่ยาวก็ยาวอยู่นะคะ ดกมากเลยค่ะ ดู อันนี้คือกิ่งเดียวนะ กิ่งเดียวเนี่ยมีเป็น10เลยเนาะ กิ่งเดียวอ่ะ อันนี้ก็คือยาวมาก ยาวนะ เยนนี่ชิมดูแล้วนะคะ หวาน เป็นถั่วที่หวานเลยแหละ เดี๋ยวก็จะเอาไปตำนะคะ เนี่ยเยนนี่ก็จะเด็ดใบอย่างเงี้ยทิ้งนะคะเพื่อน เห็นไหม ถ้าเราไม่เด็ดนี่เขาก็จะเป็นเชื้อรานะคะ จะขึ้นเชื้อราแล้วก็จะทำให้ถั่วเราเน่านะคะ เน่าแบบเนี้ย เห็นไหมคะ เพราะว่าใบเขาไปพาดตรงถั่วนะคะ ก็เลยทำให้ถั่วเน่านะคะ อย่างนี้ก็จะเด็ดออกอย่างนี้นะคะเพื่อน เป็นปุ๋ยค่ะ เด็ดไว้ที่ใต้โคนเขานั่นแหละ พาชมนะคะ เดี๋ยวเยนิดถ่ายเสร็จเยนิดก็จะเก็บนะคะเพื่อน เพราะว่ามันค่ำแล้วนะคะเพื่อนๆถ่ายให้เสร็จก่อนแล้วกัน คือจะไม่ได้เก็บไม่ได้ถ่ายตอนที่เราเก็บนะคะ มันต้องใช้เวลาเยอะอีก แล้วภาพก็จะไม่นิ่งนะคะ ภาพมันจะไม่สวยนะคะ ถ้าเรานั่งถ่ายตั้งใจแบบนี้ก็จะได้ภาพออกมาดูดีนะ แต่ถ้าเราถ่ายไปด้วยเก็บไปด้วยมันก็จะ มันภาพมันก็จะมันสะเทือนเนาะ เรียกอย่างนั้นละกัน เนี่ยเย็นนี้ก็จะเด็ดยอดเด็ดอันเนี้ย เด็ดใบเขาทิ้งนะคะเพื่อนอยู่ข้างใต้นี่เยอะเลย เนี่ย ต้องเด็ดใบถึงจะเห็นนะคะ มันเป็นถั่วพันธุ์ผสมค่ะเพื่อนๆ ผสมกันนะคะ เด็ด เดี๋ยวจะเด็ด โอ้ยฝนเริ่มตกแล้วค่ะเพื่อนๆ ถ่ายยังไม่เสร็จเลยนะคะ ถ่ายรูปถ่ายคลิปนะคะ อันนี้คืออีกแปลงนี่เป็นสีเขียวนะคะ เพื่อนเป็นพันธุ์สีเขียวนะคะ เขาก็โอเคเลยนะคะ ใหญ่ ลูกใหญ่เลย เห็นไหมคะ ห้อยเต็มไปหมดเลยนะคะ ข้างบน เนี่ย ฝนลงเม็ดนะคะ เพื่อนๆตอนนี้ 6 โมงแล้ว แสงก็ไม่ค่อยมีนะคะ พรุ่งนี้ก็มีรายการที่จะต้องทำไปซื้อของซื้อกับข้าวอีกหลายอย่างนะคะ ต้องทำหลายอย่างนะคะ ก็เลยอ่ะมันถ่ายเสีย ไม่ถ่ายก็มีความเสียดายนะคะ เพราะว่าเราปลูกเนี่ยมันไม่ได้ปลูกง่ายเลยนะคะ ปลูกผักเมืองหนาวเนี่ย เอ้ยหล่นหมดแล้ว อันนี้ก็คือ อีกชนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆ เขาแบบว่าดกนะคะ ดกนะคะเพื่อนๆ ดกเลย นี่เป็นสีม่วงค่ะ พันธุ์สีม่วงนะคะ เห็นไหมคะ งามมาก ลูกใหญ่เลยค่ะเพื่อนๆ ดูฝักเขา อันนี้คือจะหวานเลยนะคะตำใส่มะกอกนี่จะอร่อยมาก เด็ดง่ายนะคะ เป็นถั่วที่ว่าไม่ขี้เหนียวต้นเลยนะคะ บิดแป๊บเดียวก็ หลุดแล้วนะคะเพื่อนเนี้ย สวยงามจริงๆเลยค่ะเพื่อนๆ ปีนี้ยายนิดก็ประสบความสำเร็จนะคะสำหรับถั่วนะคะเพื่อนๆ ประสบความสำเร็จเลย แต่ว่าปลูกเป็นครั้งที่5นะ ไม่ใช่ ลงทุนเยอะค่ะ ค่ะยาวๆยาวๆออกมาหน่อย โอ้แสงก็จะหมดแล้วฝนก็ลงเม็ดนะคะ เดี๋ยวยายนิดก็จะรีบเก็บนะคะเพื่อน พวงนี้ สวยมากๆเลยนะคะสะออนลายนะคะเพื่อนมันงาม สะออนความงามของเขานะคะถั่วสีม่วงค่ะ เอาความสวยงามของถั่วมาฝากเลยนะคะเพื่อนๆ ดูนะคะดกมากนะคะความดกความงามนะคะเพื่อนๆงามมากๆเลยค่ะ